สำหรับท่านที่เจอปัญหาหนี้สิน บัตรเครดิต บัตรกดเงินสด และสินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักประกัน ท่านไม่ต้องกังวลอีกต่อไปครับ โครงการสินเชื่อรวมหนี้บัตรเครดิตเป็นก้อนเดียว สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากคลินิกแก้หนี้บายแซมของรัฐบาล ซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาพร้อมที่จะเข้ามาช่วยเหลือนะครับ แล้วก็สามารถที่จะสมัครเข้าร่วมโครงการได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น โดยหลักการของโครงการสินเชื่อรวมหนี้บัตรเครดิตเป็นก้อนเดียว สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยจะเป็นการรวมหนี้เสียจากบัตรเครดิตต่างๆ ไว้ในที่เดียวนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ให้สินเชื่อหรือว่าเงินกู้เพื่อไปปิดหนี้นะครับ ซึ่งพอเขารวมทุกหนี้เป็นก้อนเดียวแล้วเนี่ยจะมีอัตราดอกเบี้ยผ่อนปรนอยู่ที่ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และสามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุดถึง สิบ ปี แผนการผ่อนชำระมีให้เลือกหลายแบบนะครับ ตามความสามารถของผู้สมัคร ไม่ว่าจะเป็นแบบสั้นแบบกลางหรือว่าแบบยาว อย่างแผนการผ่อนชำระสำหรับหนี้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทเนี่ยนะครับแบบสั้นผ่อนไม่เกิน สี่ ปี ดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จ่ายเพียง สองพันสามร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ แบบกลางผ่อนมากกว่า สี่ ปีถึง เจ็ด ปี ดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี จ่ายเพียง หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อเดือน และแบบยาวครับ ผ่อนมากกว่า เจ็ด ปีถึง สิบ ปี ดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จ่ายเบาๆเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทต่อเดือนครับ ซึ่งการสมัครก็ง่ายๆครับ แล้วก็มีหลายช่องทางด้วย ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์คลินิกแก้หนี้บายแซม ตาม ยู อาร์ แอล ที่ปรากฏอยู่หน้าจอตอนนี้นะครับ ทางไปรษณีย์ก็ได้นะครับ หรือว่าจะสมัครด้วยตนเองที่สำนักงานโครงการและสำนักงานสาขาก็ได้เหมือนกัน สำหรับคุณสมบัติผู้เข้าร่วมโครงการนะครับ ต้องมีหนี้เสียจากบัตรเครดิต บัตรกดเงินสด หรือว่าจากสินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักประกัน มีรายได้และอายุไม่เกิน เจ็ดสิบ ปีนะครับ รวมระยะเวลาปรับโครงสร้างหนี้แล้ว แล้วก็มีหนี้เสียค้างชำระมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน และหนี้เสียรวมไม่เกิน สอง ล้านบาทครับ เอกสารในการสมัครนะครับ ก็มีรายงานเครดิตบูโร สำเนาบัตรประชาชน แต่ถ้าใครเปลี่ยนชื่อหรือว่านามสกุลมาแล้วติดสำเนามาด้วยนะครับ เอกสารการแสดงรายได้ อย่างเช่นสลิปเงินเดือนล่าสุด หรือว่ารายการเดินบัญชีย้อนหลัง สาม เดือน สนใจสอบถามได้ที่ call center หนึ่งสี่สี่สาม ตั้งแต่ เก้า โมงไปจนถึง หนึ่ง ทุ่มทุกวันนะครับ หรือว่าจะเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของคลินิกแก้หนี้ และที่สำคัญนะครับ มั่นใจได้เลย เนื่องจากโครงการนี้อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทย สมัครเข้าร่วมโครงการได้ฟรีและไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ